ทักทายสสทั้งสสใหม่สสเก่านะคะก็ทักทายว่า รู้จักตั้งแต่เป็นรุ่นคุณพ่อในรุ่นคุณลูกหรือรุ่นหลานแล้วใช่ไหมที่พูดประมาณนี้เนาะว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทักทายว่า ทุกคนจริงๆว่าสสหลายๆท่านก็คงเจอคุณพ่อเป็นครั้งแรกนะคะ
มีการแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทำงานบ้างไหมครับฝากถึงประชาชนอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีเรื่องการทำงานเลย เป็นการ อะไรนะ จะพูดว่าไงดีอะ เหมือนคนแก่ได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทักทายทุกคนแล้วก็ มีความสุขดีค่ะได้อีกว่าหลายๆท่านก็คงรอที่จะได้เจอ คุณพ่อนะคะเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้คุณพ่อเป็นผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยนะคะแล้วก็เป็นนายกที่มีผลงานมากที่สุดนะคะแน่นอนว่าก็คงเป็นแบบอย่างหรือเป็น ความทรงจำที่น่าประทับใจของใครหลายคนเพราะฉะนั้นการมาครั้งนี้ก็เป็นการ เหมือนกับสสก็เองก็มีกำลังใจได้เห็นว่ารัฐบาลไทยรักไทยได้ทำ ประโยชน์ให้กับประเทศชาติยังไงประสบความสำเร็จยังไงมันก็เป็น inspiration หนึ่งให้สสทั้งพื้นที่ทั้ง PL ก็รู้สึกมีความฮึกเหิมตั้งใจทำงานขึ้นรู้สึกว่ามัน ก็เป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ
หลังจากนี้ท่านทักษิณจะเข้ามาแบบ
อันนี้ก็ต้องเป็นแล้วแต่ท่านนะคะเพราะว่าท่านก็แล้วแต่ท่านว่าท่านอยากจะไปที่ไหนบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่ไปเชียงใหม่มานี่ก็ได้กลับบ้านเกิดนะคะท่านก็มีความสุขมากเมื่อกี้ก็มีหลายสสถามค่ะว่าเป็นยังไงบ้างได้ไปเชียงใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านก็อยากจะไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับทางพรรคหรืออะไรท่านได้พูดกับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนท่านมาโดยตลอดนะคะว่าก็อยากกลับไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่รักและสนับสนุนท่านอย่างวันนี้ก็มีส่วนหนึ่งเลยที่มารอตั้งแต่ข้างหน้านะคะก็น่ารักมากๆแล้วก็อิงคิดว่า มันไม่ทราบสิยังไม่ถามว่าท่านดีใจหรือเปล่าแต่อิงดีใจค่ะ
หลังจากนี้ท่านจะเข้ามาพักบ่อยมากขึ้นไหมคะ
ก็คงไม่นะคะอันนี้เป็นการมาเยี่ยมและจริงๆเนี่ยอิงอยากรอให้ชั้นห้องที่อิงทำอยู่ไม่เสร็จก็คงอยากจะเชิญท่านมาดูค่ะอันนี้เดินมาดูในฐานะของลูกสาวนะคะไม่ได้มาในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของอิงเองเนี่ยคุณพ่อ เราสนิทกันมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นมูฟใหม่ๆของลูกหรือมูฟที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ย อิงก็ส่วนใหญ่ก็ จะให้เขารับรู้ค่ะ
คุณพ่อมีโอกาสจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคไหมคะ
คงตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
แต่ก็คือในอนาคตมีโอกาส
อันนี้ต้องถามท่านตอบแทนไม่ได้จริงๆ
เพราะว่า ถ้าท่านทักษิณสมัครก็จะไม่เข้าข่ายครอบงำพรรคเพราะอันนี้ท่านมามันดูเหมือนจะเป็นการครอบงำหรือเปล่าเนี่ยค่ะถ้าสมัครก็จะหวัง
ค่ะอิงคิดว่า คุณพ่อ ไปไกลกว่าคำว่า เป็นสมาชิกพรรคหรือไม่แล้วค่ะอิงคิดว่าท่านน่าจะ สามารถเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศได้โดยการใช้ความรู้ความสามารถไม่จำเป็นต้อง ปรึกษาของพรรคเพื่อไทย แต่ปรึกษาของ คนที่คิดว่าท่านจะมีความรู้ในแอเรียนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงไหนๆที่อยากจะปรึกษาท่านและคิดว่าเชื่อ ใน วิชั่นของท่านนะคะอิงว่าได้หมดไม่ใช่ว่าต้องแค่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น แต่ว่าก็เป็นคนที่อยากได้ความรู้ความคิดเห็นจากท่านนะคะ
ในอนาคตพรรคเพื่อไทยจะต้อง คือตำแหน่งอะไรในพรรค
ท่านเป็นที่ปรึกษาสำหรับอิงอยู่แล้วทุกเรื่องในทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับอิงเองก็ปรึกษาคุณพ่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้การแยกบทบาท พ่อลูกและจะพูดว่าครอบงำอิงว่ามันไม่ใช่นะคะแต่ว่าถ้ามีประเด็นที่จะต้องตีกันเรื่องนี้ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนี้จะได้มีโอกาสเห็นคุณทักษิณลงพื้นที่ไปช่วยสสตามจังหวัดต่างๆ
คงไม่ได้เป็นการลงพื้นที่เพื่อไปช่วยสสนะคะถ้าจะลงก็คงน่าจะกลับไปหาพี่น้องประชาชนที่รอจริงๆอย่าง มีพี่น้องที่ต่างจังหวัดอีกหลายท่านมากๆนะคะที่อยากเจอคุณพ่อไม่ได้อยากเจอในนามของพรรคแต่อยากเจอในนามของดร.ทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยทำประโยชน์ให้กับเขาค่ะอิงว่าอันนี้ก็คงจะเป็นในฐานะนั้นมากกว่าค่ะ
ความเป็นคุณทักษิณนี่จะทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำพรรคก้าวไกลได้ไหมคะในอนาคตนะคะ
อันนี้ต้องให้ประชาชน ตอบคำถามนี้ค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกัน